บทเพลงถั่งโถมโหมแรงธรรมนะ นะเป็นบทเพลงนะที่พูดถึง เนื้อหาสาระที่ เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติของคนในสังคมนะ คนในสังคมนั้นนะท่านใดจะมีหน้าที่ใดก็แล้วแต่จะประพฤติปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ นะจะมีปฏิวัติไม่มีปฏิวัติก็ได้ นะหมายถึงใช้กำลังทหารนะใช้กำลังอาวุธจะมีหรือไม่มีก็ได้ จะมีเลือกตั้งหรือไม่มีก็ได้ จะมีสิ่งใดหรือไม่มีสิ่งใดก็ได้แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการปฏิวัติด้วยธรรมะ การปฏิวัติชีวิตตัวเองด้วยปัญญาแห่งธรรมที่จะกำจัดทุกข์กำจัดชั่วในตัวเองให้ได้สุขแท้ดีแท้และใช้ปัญญาแห่งธรรมนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นให้ได้กำจัดทุกข์กำจัดชั่วให้เกิดสุขแท้ดีแท้ขึ้นเพราะคนที่มีปัญญาแห่งธรรมเช่นนี้ก็จะไม่ทำชั่วจะทำแต่ดีจะทำแต่ประโยชน์สุขต่อส่วนรวมไม่ว่าโอกาสจะเอื้ออำนวยให้ทำชั่วแค่ใดก็ตามคนดีแท้นั้นย่อมไม่ทำชั่วเรามาร่วมกันร้องเพลงถั่งโถมโหมแรงธรรม
ปฏิวัติโค่นล้มสังคมบาคลั่ง ปฏิวัติเพื่อยังยืนความเป็นไทยมาร่วมกันเข็นกงล้อพระธรรมจักร สร้างเอกลักษณ์เรื่องโรดสุขสดใส วิญญาณคนเข้มแข็งโดยแรงใจ โบกธงชัยสู่สังคม อุดม ธรรม เชื่อมจิตวิญญาณคนดีและหาญกล้า ในมรรคาความพอเพียงใช้ความถอยต่ำคือผู้สกัดทุนเสรี อภิสิทธิ์ ติดอาวุธความคิด ปิดเครื่องจองจำเรานักรบจิตอาสา มาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัย คนกล้าดีวิถี ธรรมยั่งยืนมั่น ณแนวรบฟาดฟันห้ามหันอัตตา อาจลำบากแต่ไม่ท้อต่ออุปสรรค ถอดสลัดหรือบ่วงกิเลสตัณหา ลูกคนคนดีพิทักษ์รักสัจจาเปิดปัญญาฝ่าทุกข์ที่กลุ่มครอบงำ เราจะไม่ยอมเป็นทาสอำนาจเงิน สู้ดนเดินถั่งโถมโหมแรงธรรม มือต่อมือวาดหลุมพรางสร้างสันติสุข มันคือปลุกปลุกความดีทุกรอยย้ำพิสูจน์ค่าสละรีนวีรกรรมประกาศธรรมนำของชนหลุดพ้น ภัย
นะเราจะร่วมรวมพลังคนดีสานพลังกันกำจัดสิ่งที่ไม่ดีในสังคมส่งเสริมสิ่งที่ดีด้วยธรรมจักรด้วยปัญญาแห่งธรรม
ทุนนิยมจะสลายใต้อำนาจเงิน เราจะเดินตามรอยนักรบแห่งธรรม ติดอาวุธความคิดพิชิตศึก ปลุกสำนึกตอบแทนและเทิดธรรม ปฏิวัติด้วยธรรมรินพิชิตศึก เหนี่ยวสำนึกแห่งใจให้เลิศล้ำปฏิวัติพื้นสังคมที่จมพัก ด้วยความรักศรัทธาที่เหนี่ยวนำนำประชาฝ่าแนวรบพบสันติสุข ปลดเปลื้องดวงสว่างใจ ในแดนธรรม ปฏิวัติโค่นล้มสังคมบาครังปฏิวัติเพื่อยั่งยืนความเป็นไทยมาร่วมกันเข็นกงล้อพระธรรมจักรสร้างเอกลักษณ์เรื่องโลกสุดสดใส ปลุกวิญญาณคนเข้มแข็งร้อยแรงใจ โบกธงชัยสู่สังคมอุดมธรรม เชื่อมจิตวิญญาณคนดีและหาญกล้าในมรรคาความพอเพียงใช้ความถอยต่ำคือผู้สกัดสุนเทรีอภิสิทธิ์ ติดอาวุธความคิดติดเครื่องจองจำเรานักรบจิตอาสามาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศไทย เรานักรบจิตอาสา มาก้าวนำชูแก่นธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัย
หมู่มวลคนดีทั้งหลายจงมาล้อมรวมพลังกันนะชูแห่งธรรมพุทธศาสตร์ประกาศชัยนะเอาคุณงามความดีเอาธรรมะแท้ๆปัญญาแท้ๆมากำจัดสิ่งชั่วในตัวเราและในสังคมแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีงามขึ้นมาในตัวเราและในสังคมให้เกิดสุขแท้ดีแท้ต่อตนเองและผู้อื่นอ้าวพี่น้องมวลชนคนดีพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพาสุขเย้ ขอบคุณครับ